อ่ะ อยู่ที่จุดนี้นะครับก็คือ คนนี้ก็คือเริ่ม ท้วมนะครับก็คือท้วมก็คือ เริ่มและเริ่มเข้าสู่การอ้วนแล้วนะครับ เราต้องมาดูว่า ไม่ใช่ครูพูดว่าอ้าว ร่างกายเราต้องพัฒนาการนะครับน้ำหนัก ต้องเพิ่มขึ้นส่วนสูงต้องเพิ่มขึ้นนะครับ แต่เวลา ถึงเวลาจริงขึ้นทั้งคู่จนมาดูเกณฑ์แล้วเป็นไงเกินเกณฑ์ได้ไหม จริงๆเขาอยากให้อยู่ในช่วงอะไร
สมส่วน
สมส่วนนะครับก็คือน้ำหนักกับส่วนสูง พอเราเริ่มอ้วนเนี่ยเราต้องหาวิธีการและในการอะไร
ลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนักเพื่อให้กลับมาหุ่นดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนลอง ลองลากกราฟลงไปในหนังสือนะครับ ลองทำดูว่าเราอยู่ในเกณฑ์ไหนนะครับ อ่ะลงมือ ลองขีดดูนะครับ เส้นปาก ดูแกนให้ดีๆนะครับ ว่าอันไหนเป็นน้ำหนักอันไหนเป็นส่วนสูง เข้าใจไหม อันไหนที่เราลากมาแล้วเราก็ ทำจุดไว้กลมๆไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวลองดู ทีนี้เราก็จะรู้ว่าตัวเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ไหนไหนใครอยู่ในเกณฑ์ผอมยกมือมีไหม ไม่มี ใครอยู่ ค่อนข้างผอมบ้าง อ่า นักเรียนจะสังเกตว่าคนที่อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างผอมเนี่ย เป็นไงตัวจริงเขาก็ค่อนข้างผอมเหมือนกันใช่ไหม ก็เราก็จะเห็นได้ว่าเกณฑ์เนี่ยเขาสร้างมา มีอะไรมีมาตรฐานใช่ไหมครับมีความ เป็นไปได้ไม่ใช่ว่าพอเรามาขีดแล้ว บางคนตัวใหญ่แต่เวลาขีดแล้ว อยู่ในช่องผอมอย่างเงี้ย แสดงว่าเป็นไงเราขีดมีอยู่สองอย่างถ้าเราขีดไม่ผิดก็เกณฑ์ผิดใช่ไหมครับแต่ส่วนมากเกณฑ์เขามีการวิจัยมาอยู่แล้วนะครับแสดงว่า มันมาตรฐานนะครับ ใครอยู่สมส่วนบ้างยกมือ อ่าสมส่วน สมส่วนจะเป็นส่วนเยอะนะครับที่เหลือ ที่เหลือรู้กัน ใช่ไหม ที่เหลือรู้กัน อ่ะ อันนี้เรื่องแรกการเจริญเติบโต ให้เรามองสิ่งแรกเลยที่เรามองง่ายที่สุดคือ ส่วนสูงกับอะไร
น้ำหนัก
น้ำหนักเป็นสิ่งแรกเลยที่จะบ่งบอกว่าร่างกายเราเนี่ยเจริญเติบโตไหม ส่วนสูงกับน้ำหนักมีตัวแปรอยู่สองอย่างแค่นี้เองส่วนสูงกับน้ำหนักนะครับ เวลาเราไปหาหมอเงี้ย เราก็ต้องชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูงใช่ไหมครับ เด็กที่เกิดใหม่เหมือนกัน เด็กที่เกิดใหม่เนี่ยเวลาเราเกิดใหม่มาเขาก็จะเอามาชั่งน้ำหนักใช่ไหมครับอยู่ที่เท่าไหร่บางคนก็ สองพันห้าร้อย กรัมบางคนก็ สามพัน กรัม เวลาใครมีญาติที่เพิ่งคลอดลูกเนี่ยเขา เขาจะชอบถามกันใช่ไหมครับว่าเป็นไงลูกหนักเท่าไหร่ใช่ไหมครับกี่กรัมกี่กรัมนักเรียนสงสัยไหมทำไมเขาถึงถาม เพราะว่าอะไรเพราะน้ำหนักของเด็กเนี่ยแรกเกิดเนี่ย จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเด็กคนนี้เป็นไง
แข็งแรง
เกิดมาสมบูรณ์ไหมใช่ไหมครับแข็งแรงไหม อย่างบางคนเกิดมา หนึ่งพันห้าร้อย อย่างเงี้ย เป็นไง ตัวเล็กไหมครับ
เล็ก
ตัวเล็กใช่ไหมหมอเขาก็จะมีวิธีการบางคนก็เอาไปเข้าอะไร
ถูก
เข้าตู้อบเตาอบตู้อบใช่ไหมครับ บางคนก็ บางคนก็เป็นไงต้องหาวิธีในการ เพิ่มน้ำหนักนะครับ อันนี้คือตัวแปร สิ่งแรกเลยพื้นฐานเลยที่เขาจะดูนะครับชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงของเราก็ต้องชั่งใช่ไหมครับทุกเดือนใช่ไหมครับ ส่งครูประจำชั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าครูประจำชั้นเขาจะดูว่าเรามีพัฒนาการทางด้านน้ำหนักไหมส่วนสูงไหมนะครับ อย่างเช่น เขาบอกไว้เนี่ยเพศชายนะครับส่วนสูง ในหนึ่งปีควรอยู่ที่เท่าไหร่ กี่เซน หกถึงแปดเซนใช่ไหมครับเพศชาย เพศชายเนี่ยส่วนสูงหนึ่งปีเนี่ยควรสูงเพิ่ม หกถึงแปด เซนนะครับ แสดงว่าต้องมีพัฒนาการเพิ่มขึ้นผู้หญิงเท่าไหร่
ห้าถึงหกเซน
ห้าถึงหก เซนนะครับแต่สังเกตในช่วงวัยรุ่นเนี่ย เพศอะไร เพศหญิง จริงๆเพศหญิงเนี่ยจะดู เป็นไง ดู มีการเปลี่ยนแปลงมากกว่าจะดู โตกว่าผู้ชายนะครับ ช่วงแรกๆพอช่วงหลังเนี่ยจะเริ่มหยุดผู้ชายจะเริ่มแซงนะครับ ส่วนน้ำหนักน้ำหนักผู้ชายควรหนักเพิ่มเท่าไหร่
ห้า
ห้าถึงหก กิโลต่อหนึ่งปีนะครับเพราะฉะนั้นน้ำหนักต้องเพิ่ม ห้าถึงหก แต่ถ้าคนที่วัดเกณฑ์นี้แล้วเป็นไงเกินควรเพิ่มไหม
ไม่
ควรเพิ่มหรือควรลด
ควร
ควรลดนะครับเพื่อสุขภาพ ผู้หญิงเท่าไหร่
สี่ถึงห้า
สี่ถึงห้านะครับอ่า ทีนี้เราก็มาดู การเปลี่ยนแปลงทางเพศการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเราเนี่ยเมื่อเราเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยร่างกาย ผลัดเปลี่ยนจากวัยเด็ก เข้ามาสู่วัยรุ่นเนี่ยร่างกายเรามีการเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงอะไรเมื่อเราเทียบเกณฑ์อยู่ในช่วงวัยแรกอะไร
หมายเลข
วัยแรกรุ่นแสดงว่าเริ่มเริ่มเป็นวัยรุ่นแล้ว มันจะมีสิ่งต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงเข้ามานะครับ บางทีเราก็รู้บางทีเราก็ไม่รู้ ที่เราเรียนเนี่ยเพราะว่าอะไรเราจะได้รู้นะครับเราจะได้ไม่ต้องตื่นตระหนกกับมันเราจะได้ มีวิธีรับมือวิธีจัดการตนเองได้ถูกต้องนะครับ เพศชายกับเพศหญิง นะครับ เพศชาย และเพศหญิง มีอะไรที่มันต่างกันบ้าง มันจะเปลี่ยนแปลงเข้ามาพอเข้าสู่วัยรุ่นหนึ่ง เริ่มมีอะไรครับร่างกายเริ่มเป็นไง
เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงเริ่มเป็นอะไรขึ้นเริ่มสูงขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
เริ่มหนึ่ง เพศชายก็จะมีน้ำหนัก กับส่วน
สูง
ส่วนสูงเป็นไงเพิ่มใช่ไหมครับ สองเริ่มมีอะไร เริ่มมีกลิ่นตัวใช่ไหมครับเริ่มมีกลิ่นตัว เริ่มมีกลิ่นตัวเพราะอะไรเพราะว่า เราเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยฮอร์โมนเพศเราเริ่มหลั่งออกมานะครับ มันก็จะเริ่มมี แบคทีเรียเยอะแล้วเราก็เริ่มเป็นวัยรุ่นเราก็เริ่มทำกิจกรรมเยอะเล่นกีฬานะครับ ออกกำลังกายตอนเที่ยงเราไปเตะบอลอย่างเงี้ยเป็นไงเหงื่อออกใช่ไหมครับมีแบคทีเรียก็จะเริ่มมีกลิ่นตัว เป็นธรรมชาติสามเริ่มมีอะไร
มีขนรักแร้
เริ่มมีขนรักแร้ และที่ไหนอีก
อวัยวะ อวัยวะเพศ
ขนรักแร้และอวัยวะเพศ อันนี้เราร่างกายเรามันสร้างออกมาเพื่อว่าอะไร เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย มนุษย์เราเนี่ยตั้งแต่สมัย ยุคหิน หรือยุคอะไรที่เริ่มมีมนุษย์ใหม่ๆเนี่ยมนุษย์เราไม่รู้จัก สมัยก่อนไม่รู้จักเสื้อผ้าใช่ไหมครับ ไม่มีเสื้อผ้าออกไปล่าสัตว์เป็นไง
ยุงกัด
เริ่มอากาศหนาวใช่ไหมครับเริ่มมียุงเริ่มมีอะไร ก็จะมีขนทั้งตัว เพื่ออะไร เพื่อปกคลุมร่างกายแทนเสื้อผ้า นะครับป้องกันสัตว์มีพิษต่างๆทีนี้พอเริ่มมีวัฒนาการมาเนี่ย เริ่มมาเรื่อยๆคนรู้จักเครื่องนุ่งห่มไปวิวัฒนาการร่างกายเราก็ฉลาดอันไหนไม่จำเป็นก็จะเป็นไง น้อยลงไปน้อยลงไป อย่างเช่นก้นกบเรานะครับเมื่อก่อนเนี่ยคนจะมีก้นกบ พูดง่ายๆเหมือน ลิงมีหางใช่ไหมครับพอไม่ได้ใช้มันก็จะเป็นไง สั้นลงเรื่อยๆสั้นลงเรื่อยๆก็กลายเป็นหายแต่เป็นไงแต่ก็ยังมีก้นกบข้างหลังที่มันแหลมๆออกมาอยู่ใช่ไหม อันนี้คือวิวัฒนาการ สี่มีอะไร ที่ใบหน้า
สิว
มีสิวนะครับมีสิว รู้ไหมทำไมถึงมีสิว มีหลายมันมีหลายปัจจัย หนึ่ง เพราะฮอร์โมน
เปลี่ยน
ฮอร์โมนเพศ เริ่มหลั่งมาเยอะ สองความสะอาดก็มีผลนะครับบางคนสะอาดแต่มีสิวก็มีใช่ไหมครับเพราะอะไรเพราะว่าฮอร์โมนเพศเขาหลั่ง นักเรียนรู้ไหมฮอร์โมนเพศ เรามีเพศอะไรบ้างเพศชายกับเพศ
หญิง
หญิงรู้ไหม ฮอร์โมนเพศชายกับฮอร์โมนเพศหญิงคืออะไร รู้ไหมเคยได้ยินไหม แต่เราอาจจะยังไม่เคยเรียนแต่อาจจะเรียนในชั้นที่สูงขึ้นแต่ครูจะบอกเพื่อปูไปก่อน ฮอร์โมนเพศชายเนี่ย เขาเรียกว่า เทส จำไว้นะ เทส โทสเตอโรน คือฮอร์โมนเพศชาย ผลิตจากที่ไหนรู้ไหม ผู้ชายมีอะไร มีอัน
อัณฑะ
มีอัณฑะนะครับ อัณฑะก็จะผลิตฮอร์โมนเพศชายอัณฑะผลิตสองอย่างนะครับ หนึ่งผลิตฮอร์โมนเพศชาย ก็คือเทสโทสเตอโรน บ่งบอกว่าเราเป็นชายมีความเป็นชาย นะครับ แล้วก็ผลิต อสุ
จี
อสุจินะครับ อยู่ในอัณฑะ ส่วนผู้หญิง ผู้หญิงมีฮอร์โมนเพศชื่อว่าอะไรอันนี้ชายนะ หญิง หญิงผลิตฮอร์โมนเพศชื่อ เอสอะไร เคยได้ยินไหมเอสโต เอสโตรเจน นะครับ เพศหญิงผลิตเอสโตรเจน หลั่งออกมาเพื่อให้เรามีความเป็นอะไร
ผู้หญิง
เรามีความเป็นผู้หญิง มีความรักสวยรักงาม เออ ร่างกายก็ทำให้เราเป็นไงรู้สึกมีความรักเพศตรงข้ามอย่างนี้ ผู้หญิงผลิตอะไรผู้ชายอสุจิผู้หญิงผลิตไข่ใช่ไหมครับ ไข่ อันนี้คือ เซลล์สืบพันธุ์ของทั้งสองเพศคืออสุจิกับไข่แต่เรียนแยกว่าฮอร์โมนเพศกับเซลล์สืบพันธุ์นี่คนละอย่างกันนะฮอร์โมนเพศก็คือ เทสโทสเตอโรนผู้หญิงคือเอสโตรเจน ผู้ชายพอหลั่งเทสโทสเตอโรนเป็นไงมันจะทำให้เรารู้สึกมีความเป็นชายกล้ามเนื้อเราก็จะเป็นมัด แข็งแรงกระดูกใหญ่ตัวใหญ่ผู้หญิง มีเอสโตรเจนก็จะมีความเป็นผู้หญิง จะจะกล้ามเนื้อใหญ่ได้ไหมผู้หญิง
ไม่ได้
อาจจะได้แต่เป็นไงแต่ไม่มีแบบเป็นมัดเหมือนผู้ชายใช่ไหมครับ มันก็จะต่างกันตัวนี้คือฮอร์โมนเพศตัวแยกนะครับแต่มีความผิดพลาดไหมในร่างกายมนุษย์มีนะครับ มีความผิดพลาดอย่างเช่น คนที่ เพศตรงข้ามเพศเขาเรียกว่าอะไรเพศที่สามใช่ไหมครับ เขาก็จะมีความ ผิดเพี้ยนทาง ฮอร์โมนตัวนี้แหละ คนที่เป็นเพศที่สามนะครับ อ่ะ สิว สิวคือฮอร์โมนเพศหลั่งนี่คืออะไรฮอร์โมนเพศคือเอสโตรเจนกับเทสโทสเตอโรนใช่ไหมครับหลั่งออกมาเป็นสิวทำให้เรารู้แล้วว่าย่างเข้าสู่วัยรุ่น ตอนเด็กๆนักเรียนไปสังเกตเด็กๆน้องๆปสองปสามปหนึ่งปสองปสามเป็นไงไม่มีสิวใช่ไหมครับหน้าใส เพราะว่าเขายังเป็นเด็กอยู่แต่ยุคเรารุ่นเราพอเข้าสู่วัยรุ่นแล้วเป็นไงสิว